สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมกราคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงได้แก่ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ซึ่งจะมีนัยสำคัญคือดาวพุธย้ายราศี2รอบเปิดหัวปิดท้ายนะครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนโดยจากด้านล่างลัคนามิถุนอยู่ตรงนี้ครับ อนุราศีมิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเราไม่ได้พูดดาวย้ายนะใครอยากฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับดาวย้ายเนี่ยเพราะว่าเราพูดไปแล้วเนาะแต่คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภทั้งหมด5เรื่องครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวพุธดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีธนูครั้งแรกดวงแรกวันที่9มกราคม67นะครับดาวพุธในเรือนราศีธนูเนี่ยเป็นประใช่ไหมครับแต่ได้รับการยกเว้นเพราะอยู่ในเรือนคู่ตนุ ปัตตนิแปลว่าตามจริงเนี่ยมันหมายถึงการที่ต้อง ช่วยเหลือ ดูแล คือเหมือนถึง take care อะไรประมาณนี้กับคู่ครองความรักจะสวีทหวานดี แต่ระวังมันจะแพ้ศัตรูแพ้ภัยแพ้อะไรสักอย่าง เกี่ยวข้องกับ คนตรงข้ามอย่างเช่นไปสอบแข่งขันก็แพ้ แพ้ศัตรูด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเดือนนี้เงียบๆเฉยๆเข้าไว้อย่าทำอะไร คืออย่าลงทุนอย่าทำอะไรใหญ่ๆอย่าอะไรแบบนี้มันจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าอังคารเนี่ยเล็งลัคนาด้วย อังคารถึงจะมาจากลาภะแต่ก็มาจากอริด้วยเห็นไหมครับอริเล็งลักนะดังนั้นเนี่ย ศัตรูก็คือปัตตนิเนี่ยจะวิ่งเข้าหาคุณแปลว่า ปัญหานั้นเกิดจากตัวคนอื่นไม่ใช่ตัวเราเราก็ทำชีวิตปกตินั่นแหละแต่บางทีเขาอาจจะหมั่นไส้เราอะไรเราก็ได้นะครับแล้วเราแพ้เขาด้วยนะต้องระวังนะครับเพราะอังคารกับพุธเป็นคู่วิวาทนะครับคือไม่ดี แต่รอบ2คือวันที่29มกราคม67ดาวพุธย้ายออกจากเรือนปัตตนิเข้าสู่เรือนมรณะดีขึ้นเรื่องของ ภัยศัตรูทั้งหลายแต่ก็ตกมรณะอีกก็หมายถึง อาจจะว่ากรรมเก่าก็ได้นะเพราะว่า อริ มรณะแล้วก็วินาศเนี่ยหมายถึงกรรมเก่าทั้งหมดนะครับ แล้วแต่ใครเชื่อไม่เชื่อเนาะอันนี้คือหลักพุทธศาสนาเฉยๆ ทีนี้ ดาวพุธตกเรือนมรณะเนี่ยแปลว่า ปัตตัน ขอโทษครับ ดาวพุธเนาะก็คือตนุไปมรณะระวังเจ็บป่วยระวังมีการสูญเสียพลัดพรากจากลา นะครับแล้วก็การผิดพลาดได้ด้วยนะครับต้องวางแผนถ้าไม่วางแผนผิดพลาดได้นะครับ มาจากอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือพันธุมรณะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีการย้ายบ้านเปลี่ยนแปลงรีโนเวทนะครับถ้าใครไม่อยากย้ายบ้านให้รีโนเวทนะครับใครที่ ขี้เกียจรีโนเวทก็อาจจะมีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหลับนอนได้ครับแต่มันหมายถึงอาจจะมีการเดินทางไกล เนาะออกจากบ้านไปเดินทางไกลนะครับเป็นเรื่องปกติ การงาน ที่จะพูดถึงเรื่องแรกในเดือนมกราคม67ดาวพฤหัสบดีเข้าไปสู่เรือนลาภะกัมมะลาภะแต่ตามจริง เดี๋ยวอธิบายทีหลังแล้วกันกัมมะลาภะแปลว่าได้โชคลาภเกี่ยวเรื่องของการงานแต่ดาวพฤหัสบดียังอยู่อีกแค่4เดือนเท่านั้นคือมกราถึงเมษายน วันที่30นะครับจะย้ายเข้าสู่เรือนวินาศก็คือประมาณ1พฤษภานี่แหละ ทุกอย่างจะเริ่ม drop ลงนะครับเรื่องคู่เรื่องงานเนี่ยจะตกวินาศแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจะเสียไป1ปีเต็มเลยนะครับแล้วจะดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณเมษาปี68นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าประมาณสงกรานต์หลังสงกรานต์นี่แหละนะครับในปี68นะถึงจะดีขึ้นนะครับแต่เรามาทำความเข้าใจด้วยนะ คือต้องมาดูด้วยนะไม่ใช่ว่า ไม่ดีก็ไม่ดูอย่างเงี้ยครับมันอาจจะมีเรื่องอื่นด้วยนะครับไม่ใช่เรื่อง งานกับเรื่องคู่อย่างเดียวนะครับเรื่องอื่นก็โดน เพราะว่ากรรมะแปลว่าปัจจุบันด้วยนะครับ การงานการเงินนะครับการเงินคือดาวจันทร์หมายถึงกาลโยคปีนี้คือได้ตำแหน่งมรณะเนาะคือมิถุนอาจจะดูแบบทำไมมันหลายเยอะจังเลย ดีแต่หมายถึงว่าเมื่อที่พูดมาเนี่ยมันมีเสียอยู่อย่างเดียวคือแพ้ศัตรู แล้วก็ การเงินเป็นมรณะก็คือหมายถึงอาจจะต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องที่ต้องจ่ายโดยที่ คือจ่ายเรื่องเสียอย่างเช่นรถเสียต้องไปซ่อม มีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องยูกยาเล่าเรียนนะครับของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีเรื่องใช้จ่ายนั่นแหละแต่สามารถใช้จ่ายกับเรื่องเสียหายเช่นรถถอยหลังไปชนเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องเรียก มาซ่อมอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ย อาจจะ แค่ว่าป่วยด้วยนะก็คือรักษา ใช้เงินรักษา มันป่วยอะไรเงี้ยครับ ทีนี้เรื่องของ ความรักคือดาวพฤหัสตกเรือนลาภะได้เจอเนื้อคู่ ปัตตนิลาภะนะครับก็ถือว่าดีมากๆแต่มันทิ้งท้ายอีก4เดือนเท่านั้นนะครับ ก็ รีบๆนะครับรีบๆความรัก มีดาวอังคารกับดาวศุกร์อยู่ อังคารมาจากลาภะกับอริเนาะ อริเล็งลัคนาระวังมันมีหมายถึงศัตรูได้ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าประจันหน้ากัน ศุกร์มาจากวินาศกับพันธุก็หมายถึงว่า อาจจะต้องออกเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าย้ายบ้านไปกับ สามีภรรยาแล้วแต่คือมีคนหนึ่งย้ายนะครับก็ต้องย้ายไปด้วยไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็มันจะหมายถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับครอบครัว นะครับ อะไรประมาณนี้ต่อไปเรื่องของสุขภาพ สุขภาพคือมรณะนะครับ ดาวเสาร์ขึ้นเรือนสุภะถือว่าโอเคไม่มีปัญหามากมายคืออย่างนี้หมายถึงดีขึ้นเพราะว่าสุภะแปลว่าความสุขแต่ไม่ได้หมายถึงหายนะครับไม่ได้บอกว่าหายนะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวพันกับภพวินาศนะ เอาเป็นว่า มรณะสุภะ แปลว่าจะมีการ มีปัญหาหรือเปลี่ยนแปลงผู้ช่วยเหลือ ผู้สนับสนุนเกิดการงานก็หมายความว่าผู้ใหญ่จะช่วยเรื่องการงานการงานไปสู่เรือนลาภะแปลว่าได้โชคลาภก็มันต้นทางหมายความว่าบางทีอาจจะเกิดการสูญเสียระหว่างทาง เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ขออภัยครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขดีที่สุดนะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วผู้ใหญ่จะเห็นรักใคร่เอ็นดูแต่วันดาวเสาร์มันยากนะแต่หมายถึงว่าถ้าแก้ไข เป็นคนเก่งเขาจะเห็นเราแล้วเขาก็จะชอบเราเขาจะช่วยเหลือเราแล้วสุภากรรมะคือช่วยเรื่องงานงานไปตกเรือนลาภะก็แปลว่าจะได้โชคลาภได้ คือดีเรื่องงานนะพูดง่ายๆนะครับอาจารย์ทำให้เงินดีขึ้นและเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อะไรประมาณนี้เพราะมีสุภะด้วยก็แปลว่าเลื่อนขั้นแล้วไม่เกี่ยวข้องกับการงานก็คือเลื่อนขั้นนะครับ อะไรประมาณนี้ ต่อไปลาภะสุดท้ายครับ ลาภะคืออังคารอังคารย้ายตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมนี้ละไปอยู่ในเรือนปัตตนิลาภะปัตตนิก็คือ ได้โชคกับเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนเรื่องคือหมายถึงว่าจะมีกำไรถ้าทำหุ้นส่วนจะมีกำไรถ้ามีคู่ครองก็จะแบบ มีความสุขนะครับมีคล้ายๆเนื้อคู่นี่แหละนะครับแล้วก็ปัตตนิลาภะยังลาภะปัตตนิยังหมายถึง มี หุ้นส่วนแล้วดีเนาะอะไรประมาณนี้ครับคือหุ้นส่วนทำได้นะแต่ต้องทำหลังจาก29มกราคม67ไปเพราะว่าจะมีดาวคู่มิตรช่วยเหลือด้วยในเรือนปัตตนิและปัตตนิยังไปลาภะแปลว่าได้ผลกำไรได้งอกเงยอย่างเงี้ยครับการค้างอกเงยธุรกิจงอกเงยอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงสำคัญที่ดี แต่การแต่งงานเนี่ยค่อนข้างยากคือต้องระวังเรื่องเอกสารเรื่อง ทะเบียนสัญญา ตามจริงทำธุรกรรมก็เหมือนกันหมายถึงทำธุรกิจร่วมกันกับหุ้นส่วนเนี่ยบางทีเซ็นสัญญาก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันนะคือพูดง่ายว่ามันต้องวางแผนก่อนนะครับ อย่าทำซีซัวอย่าแบบ เอ้ยฉันอยากทำฉันก็ทำขอโทษครับหลายคนเนี่ยชอบทำแล้วชอบมาถามทีหลัง เพื่ออะไรครับ คือแบบอาจารย์คือแบบผมเนี่ยไปเซ็นสัญญามาแล้ว ในวันที่โน่นนี้นั้นนะครับอย่างสมมติว่าเป็นกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับ แล้วมาถามมีประโยชน์อะไรครับเพราะว่าทำไปแล้วนี่ถูกไหม ถ้าผมพยากรณ์ให้ว่ามันดีมันร้ายเหรอถ้ามันร้ายคุณจะไหวไหมล่ะที่จะรับเหตุผลนั้นไว้ถูกไหมครับถ้ามันดีก็ดีไปแต่ถ้ามันร้ายล่ะทำไง ดังนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบ คือบางคนก็บอกว่าผมก็ว่าเอาทำไมไม่ได้มาถามก่อนนะทำทีหลังแล้วมาถามแบบนี้เนี่ยมัน มันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเพิ่งมาเจอน้องอันนี้เข้าใจแต่ว่ามันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า จำไว้นะครับ เกิดปัญหามันแก้ได้แต่มันไม่ได้หมายถึงแก้ตั้งแต่แรก เข้าใจไหมคือมันเป็นอดีตไปแล้วอะเข้าใจปะมันไม่สามารถแก้อะไรได้แล้วนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเดินทางไปอนาคตแล้วก็ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า เข้าใจก่อนว่า ต้องมาดูก่อนที่จะทำไม่ใช่ว่ามาทำเสร็จแล้วมาถามทีหลังแล้วบอกดีไหมถ้าบอกว่ามันไม่ดีแล้วคุณจะทำยังไงถูกไหมครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยหลายคนเลยที่มาดูดวงส่วนตัวเนี่ยแล้วแบบเจอเคสนี้กรณีนี้กันเยอะนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าคิดอะไรกันอยู่ อย่างอาจารย์ออกรถมาแล้วสีเหลืองอย่างเงี้ยครับและในดวงชะตาสีเหลืองเป็นอุตสาหะอย่างเงี้ยครับเหนื่อยยากต้องมีการซ่อมบำรุงบ่อยอย่างเงี้ยครับถามว่ามันดีหรออย่างเงี้ย ทำไมไม่ถามแต่แรกว่าสีไหนดีถูกไหมครับอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยในจุดนี้สีเนี่ยเสริมได้เฮงๆเพราะว่าคนมิถุนเนี่ยจะค่อนข้าง มีดีมีร้ายในเดือนนี้นะครับครึ่งๆกลางๆเลยแหละนะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP หน้าเดือนกุมภาพันธ์อาจจะดีขึ้นก็ได้รอติดตามดูครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ